ตอนแรกนึกว่าซินแสมาหยัง เนี่ยภาษาซับจัง
อันนี้ครับขวัญใจตลาดนัดพี่น้องครับ ไปตรงตลาดแตกครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้อีหลาบ่ได้ทำการแสดงเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันว่างของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะอีเป็นวันว่างหรือเป็นวันเดินทางเนาะค่ะพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีการแสดงอีหลาก็กลับมาเอ่อบ้านอยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะกลับมาพักผ่อนกับครอบครัวแล้วก็มาเฮ็ดธุระเนาะค่ะพี่น้อง พอบ่ายๆเนาะค่ะหลังจากพักผ่อนเต็มที่แล้ว บ่ายๆอีหลากับแม่หน่อยก็ได้ไปย่างตลาดนัดค่ะพี่น้อง ตลาดนัดใกล้บ้านนะคะพอสร้างสร้างบอกว่าถ้าย่างจากตลาดไปถึงบ้านอีหลาก็แค่ห้านาทีแม่นอีหลีค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ใกล้ๆเพราะใกล้ๆบ้านอีหลาป้าแขกเคยไปบ้านอีหลาหลายเทื่อแล้วค่ะ พี่น้องตอนนี้ ก็เห็นตลาดนะคะ ตอนนั้นเพิ่นยังถมที่อยู่ค่ะ ตอนนี้ ถ้ายืนอยู่ตรงนี้ก็ย่างไปบ้านอีหลาก็แป๊บเดียวค่ะ พี่น้องบ่ไกล อีหลาก็ มักย่างตลาดนัดอยู่แล้วเนาะค่ะ พอตื่นบ่ายๆแม่หน่อยก็พาอีหลามาย่างตลาดนัดค่ะ พี่น้อง ไปดีใจนำเจ้าของตลาดเนาะค่ะ ดีใจนำ แม่ค้าที่มาขายของตลาด ได้ซุปตาร์มาโปรโมทตลาดให้แบบฟรีๆเลยค่ะ พี่น้องบ่ต้องเสียเงินจักบาทเลย ดีใจนำทั้งเจ้าของตลาดพอสร้างสร้างยังแซวเจ้าของตลาดเลยค่ะ พี่น้อง ว่าได้ซุปตาร์มาโปรโมทตลาดให้ค่ะ แล้วก็ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะค่ะ เพิ่นไป ย่างตลาดไปซื้อของตลาดพ่อพ่อแม่แม่ไปซื้อ ของ ก็ได้ถ่ายรูปกับอีหลาเนาะค่ะได้ถ่ายรูปกับซุปตาร์แบบบ่ต้องไป เบียดกับผู้ใดเลยนะคะบ่คือการไป เอ่อถ่ายขอถ่ายรูปนำงานเนาะค่ะ คนไปหลายๆบางคนก็เข้าบ่ถึงอีหลาเพราะว่าคนไปหลายเนาะค่ะ คนไปให้กำลังใจอีหลาหลายบางคนก็ได้ยืนอยู่ไกลๆพี้นะคะ เข้าถึงโตบ่ได้เลยค่ะ ขนาดจะเอาติบมือไปให้ก็ยังเข้าบ่ได้เลยค่ะ เพราะว่าคนแน่นเนาะค่ะ เวลาอีหลาออกมาบ่ว่า อ่าจะไปแสดงอยู่ไสเพราะอีหลาออกมาเท่านั้นล่ะค่ะ คนจากที่หน้าเวทีบ่มีคนก็คนเต็มแน่นเลยค่ะ พี่น้อง แล้วก็ สำหรับพวกมาตลาดมื้อนี้ก็ดีใจนำเลยค่ะ เพราะว่าได้ถ่ายรูปกับซุปตาร์แบบใกล้ชิดนะคะแล้วก็แบบบ่ต้องเบียดผู้ใดเลยค่ะ แล้วอีหลาก็ใจดีเนาะค่ะ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมาขอถ่ายรูปนำอีหลาก็ยินดีถ่ายรูปนำ แล้วก็ ไปตลาดนัดมื้อนี้เนาะค่ะ อีหลาก็ไปเจอพ่อไก่มาเปิดหมวกอยู่ตลาด โดยบังเอิญนะคะ พี่น้อง โดยความที่ว่าอีหลาเคยร้องเพลงตลาดนัดกับพ่อพ่อไก่เนาะค่ะ แล้วอีหลาก็ให้ความรักความเคารพพ่อไก่คือเก่า เห็นพ่อไก่มาเปิดหมวกอยู่ตลาดนะคะ เปิดการแสดงอยู่ตลาดนัด มื้อนี้อีหลาก็ไปร้องเพลงซอยพ่อไก่ค่ะ พี่น้อง ร้องเพลงซอยพ่อไก่ก็ดีใจหลายเนาะค่ะ พี่น้อง ลูกเป็นผู้ร้องพ่อเป็นผู้ฟ้อน ดีใจหลายที่ลูกสาวว่างแล้วลูกสาวมาร้องเพลงซอยค่ะ จนแม่หน่อยได้บอกว่าให้บอกพ่อว่าอ่าเดี๋ยวไปย่างย่างเบิ่งของค่ะ อีหล่าก็เลยบอกพ่อไก่ว่าอ่าให้พ่อไก่ร้องต่อแล้วอีหล่าจะจะไปย่างเบิ่งของเป็นตาฮักเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือความกตัญญูค่ะ นี่คือความกตัญญูรู้คุณของอีหล่าบ่ลืมบุญคุณเคยร้องเพลงกับพ่อไก่แล้วก็เห็นเห็นพ่อไก่มาร้องเพลงอีหล่าก็ไปร้องเพลงซอยบ่ได้ถือเนื้อถือตัวว่าเจ้าของเนี่ยโด่งดังแล้วก็ยังเฮ็ดโตคือเก่าน่ะค่ะบ่ได้ว่าเจ้าของโด่งดังแล้วเฮ็ดแบบเก่าบ่ได้บ่แม่นค่ะพี่น้อง อีหล่ายังเฮ็ดโตคือเก่า เห็นพ่อไก่ร้องเพลงก็ร้องเพลงนำพ่อไก่ร้องเพลงซอยพ่อค่ะนี่คือความเป็นตาฮักเนาะค่ะกตัญญูรู้คุณหายากเด้อค่ะพี่น้องเด็กน้อยสมัยนี้หาแบบอีหล่านี่หายากค่ะ เห็นแล้วก็น้ำตาสิไหลค่ะพี่น้องป้าแขกเห็นอีหล่าไปร้องเพลงซอยพ่อไก่แล้วป้าแขกก็น้ำตาสิไหล ตื้นตันใจนะคะ เห็นเด็กน้อยแบบเป็นตาฮักเนาะค่ะมีความกตัญญูอดดีใจอดตื้นตันใจบ่ได้นะคะพี่น้อง แต่ว่าผู้หนึ่งที่เจออีหลาแล้วแบบ เอ่อทั้งดีใจเนาะค่ะได้ยินเสียงอีหลาร้องเพลงก็ฟ้าวฟ้าวมาถ่ายคลิปก็คือพ่อสร้างสร้างเนาะค่ะ พออีหลาเอ่อร้องเพลงซอยพ่อไก่แล้วอีอั่นอีหลาเห็นหน้าพ่อสร้างสร้างพ่อสร้างสร้างดีใจที่เห็นลูกพอลูกเว้านำแทนที่ เอ่อ จักสิดีใจหรือสิอยากแล่นหนีล่ะค่ะอีเอ่อพี่น้องเราเดี๋ยวเรามาฟังกันนิดหนึ่งเนาะค่ะตอนอีหลามาทักทายพ่อสร้างสร้างค่ะ
พ่อคือบ่ไป เฮ็ดหัวให้หลานเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวให้ไปฉาบทางมาฉาบวันหลังนั้นแหละก่อนสิมาเขาย้ายของมารอแล้วนี่
ตอนใด ปานใด ลามาสองรอบแล้วได้เนี่ย
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์จ้า
สองรอบแล้ว
คนนะหนึ่งอาทิตย์จะเข้าไป
หัวหลาบ่ทันแล้วอยู่
มันเหียที่มองใดเนาะผู้ใดเก็บได้ความหักเนี่ยเอามาขายในเด้อข่อย
คน นี่ก็สิกินแต่ห้าวปัตตานี
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อีหล่ามาทัก
มาซื้ออีหยังนี่
พ่อสร้างสร้างว่า
มาซื้ออะไร
คือบ่ไปเฮ็ดเอ่อรั้วให้หล่าจักเทื่อ
วันเดือนสิผมมา
พ่อสร้างสร้างบอกว่าเออต้องละรอคนรอของเนาะค่ะพี่น้อง อีหล่าเคยบอกว่ารั้วของอีหล่าน่ะฝั่งรั้วคาวบอยน่ะมันบ่งามค่ะพี่น้อง อีหล่าบอกว่าเหมือนบักเงาะกับไอ้ยาวเลยค่ะ เพราะว่า อ่ามันกับอันเก่าที่เป็นรั้วสแตนเลสน่ะมันสูงบ่เท่ากันเนาะค่ะ อีหล่าเบิ่งแล้วอีหล่าก็บ่มักเนาะให้พ่อสร้างสร้างไปเฮ็ดให้ค่ะ ไปแก้ไขให้ แต่ว่าเพิ่นก็บอกแล้วว่าเอ่อรอรอของรอ รอช่างรอวัสดุอิหยังหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้อง แล้วพอเอ่ออีหล่าหันหลังให้พ่อสร้างสร้างก็บ่นเบาๆเนาะค่ะบ่นนิดหนึ่งว่าเห็นหน้าเราก็สิร้ายโลด <laughs> ภาษาอีสานเนาะค่ะพี่น้องเห็นเราก็สิร้ายโลดป้าแขกก็เลยว่านี่ล่ะค่ะที่อีหล่าเห็นบ่เอ่อเห็นพ่อสร้างสร้างแล้วย่างไปทักเนี่ย พ่อสร้างสร้างจักสิดีใจหรือ อยากแล่นหนีค่ะพี่น้อง ที่ลูกสาวที่ลูกสาวไปทักแต่ที่แน่ๆน่ะพ่อสร้างสร้างดีใจแล้วค่ะมื้อนี้ได้ถ่ายได้ถ่ายคลิปลูกสาว ลูกสาวมาย่างตลาดนัด พ่อสร้างสร้างดีใจแน่นอนค่ะพี่น้อง ค่ะ เอ่อ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็ดีใจนำเจ้าของตลาด ดีใจนำแม่ค้าดีใจนำ เอฟ ซี ค่ะ พี่น้องซุปตาร์เอ่อไปโปรโมตตลาดให้ไปย่างตลาดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็น วันฤกษ์งามยามดีของพระเอกเอ่อ น้อยมานะเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ขึ้นบ้านใหม่ เห็นบรรยากาศแล้วก็ดีใจนำเนาะค่ะ เห็นบรรยากาศเพิ่นก็อบอุ่นแรงทั้งอบอุ่นทั้งม่วน ทั้งพ่อๆแม่ๆเอ่อที่อยู่ในหมู่บ้านเนาะค่ะพ่อๆแม่ๆที่ เอ่อฮักกันพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆในวงเนาะค่ะ ไปขึ้นบ้านใหม่ เห็นแล้วก็อบอุ่นดีเนาะค่ะ พี่น้องดีใจนำมื้อนี้ก็คือสิฉลองกันเต็มที่เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันว่างบ่บ่ได้ไปทำการแสดงก็อยู่บ้านก็คือสิม่วนกันหมดมื้อดีใจนำเนาะค่ะ พี่น้องดีใจนำว่า อ่าไปทำงาน ได้บ่บ่โดนก็ได้มา สร้างบ้านหลังใหญ่หลังงามให้ครอบครัวอยู่ เห็นแล้วก็ดีอกดีใจปลื้มใจกับกับลูกเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ ก่อนจบคลิป ป้าแขกก็ขอฝากพี่ฝากน้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขกนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้ามาคุยกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ